สวัสดีครับ อันนี้ช่อง PT B13 นะครับ พอดี มีน้องในเกมอ่ะ เหมือนเขากดเหมือนให้เข้าร่วมอ่ะ อันนี้พี่ก็เลยมากดเข้าร่วมดูเนาะ ว่ามันเป็นยังไง <laughs> ก็เลยลงมากดดู พี่ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเกมลักษณะไหนนะ แต่มันชื่อเกมว่าอะไรแฮกเกอร์มั้ง ประมาณเนี้ย น่าจะแฮกเกอร์อะไรสักอย่างนะ ถ้ากดลิงก์เข้ามาเขาพอดีมีเหมือนกดชวน เขาเรียกว่าอะไรกดเชิญไว้อะครับอะไรเงี้ย แล้วพี่จะไปไหนแล้วเนี่ย งงไปหมดเลยทีนี้ อ้าว ให้ทำไม ให้ทำท่าทางทำไม แล้วมีปืนด้วยนะ มีปืนมีมีดนะ แล้วยังไงล่ะเนี่ย วิ่งตามชาวบ้านเขาไปก่อนละกัน พี่ก็ไม่รู้นะว่ามันเล่นยังไงเนาะ อะไร นี่มันวิ่ง มีชาวป่าด้วยเหรอ จะไปไหนกันน่ะ แล้วคือมันอะไรอ่ะ มันไปไหนกันน่ะ ก็วิ่งตามชาวบ้านกันแล้วกัน กด อ้าว มีตู้แคปซูล victory อ้าว ใครชนะอ่ะ โอ้ย ปวดหัวเลยทีนี้ อ้าว กดเข้ามา ได้เฉยเลย อะไรเนี่ย อะไร โมเดลเลอร์เหรอ อ้าว ทำไมล่ะครับเนี่ย มันเกมอะไรเนี่ย มันคือเกมอะไรเนี่ย อ่ะ ปีนกัน ปีนหัวไว้นะ สวัสดีครับ แล้วก็ดีครับไปก่อนอะ ไปลุย ลุยยังไงอะ แล้วมันต้องเล่นยังไงต่อเลยเนี่ย เอาเข้ามานี่ เอาอะไรอะ you are murderer 4 3 2 1 เอา ถือมีด เอายังไงอะ สู้เหรอ ต้องวิ่งไล่สู้เขาเหรอ หรือว่ายังไงอะ พี่ก็งงไงแล้วก็ไม่เคยเล่นเนาะ วิ่งกันใหญ่เลยเอาทีนี้ เอาจึ๊บจึ๊บ เอา พี่ฟันเขาตัวขาดเลยอะ เอา เหมือนไล่ฆ่ากันเหรอ อ้าว โอ้โห โหดมากเลยพี่เนี่ย ตัวแตกกัน เอาอันนี้ยืนทำอะไรนะ เอาสับเลย สับไปเลย โอ้โห งงมาก เอา เออ เอางงสิ แล้วยังไงเนี่ย ซึ่งเรา คือเราเป็นนักฆ่าเหรอ เอานู่นนู่นนู่นวิ่ง มีคนวิ่งหนีอยู่ ไปตามตามตาม เขาจะวิ่งช้ากว่าเราเหรอ หรือยังไงอะ ก็มีร่มด้วย เอา แล้วยังไงต่อล่ะเนี่ย แล้วมีปืนใช้ไม่ได้ด้วยนะ มีแต่มีด นู่นไง นู่นไง เอา เอาคืออะไรอะ มันยิงเราอย่างไกลเลย เอาจบแล้ว อะไรอะ งงอะ พี่งง <laughs> มันคือเกมอะไรก็ไม่รู้ งงจริงๆนะเนี่ย อ้าว อ๋อเนี่ยมันชื่อว่าพี่แพ้ มูนดิลเลอร์แพ้ คือเป็นนักฆ่าเหรอ พี่เป็นฝั่งนักฆ่าเหรอ หรือว่ายังไง โอ้ย นี่ก็ไม่รู้แล้วเนาะ เดี๋ยวต้องสงสัยเดี๋ยวต้องไปหาดูก่อนนะว่ามันเป็นเกมแนวไหน พี่ก็งงอยู่แล้วเนี่ย โอเคครับ เรื่องห้างานคลิปนี้พี่ฝากไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะ ว่ามันเป็นเกมแนวไหน ถาม <laughs> เล่นไงครับเนี่ย โอเคครับ พี่ฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมติดตามพี่ด้วยนะ ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวพี่มาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่าไอ้เกมนี้มันเล่นยังไงเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นอีกอัน Innocent อะไรสักอย่าง อ๋อ ก็คือไม่มีอาวุธสู้นะครับ ไม่มีอาวุธสู้ โอเค หนีบอสเงี้ยเหรอ อ้าว ตายเลย โอเคครับ งั้นพี่ฝากไว้แค่นี้แหละ งงไปหมดแล้วเนี่ย โอเค อย่าลืมกดติดตามแล้วคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับ น่ารักมากที่สุดเลย เดี๋ยวพี่ไปดูโอบี้ใหม่ดีกว่า อันนี้มันน้องเขากดเชิญมาแล้วพี่ก็เลยเข้ามา ไปแล้ว บ๊ายบายครับ